วงเงินอนุมัติสูงผ่อนนาน 10 ปี ไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากติดต่อสอบถามหรือว่าพูดคุย ก็สามารถแอดไลน์ Official มาได้ครับ โดยตัวไลน์เนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่าลืมตัวแอดข้างหน้าครับครับและก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ อยากจะขอรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ครับสำหรับสินเชื่อนะครับที่ผมจะรีวิวในวันนี้ครับจะมีชื่อว่าสินเชื่อ SME บัญชีเดียวครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้ครับจะเป็นสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทย เพราะฉะนั้นทางเราเนี่ยมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งเลยครับโดยตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะอยู่ในรูปแบบของสินเชื่อเงินสดครับที่ทางเราเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ถ้าเกิดว่าเรานะครับเลือกใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน วงเงินในการอนุมัติสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 30 ล้านบาทนะครับขึ้นอยู่กับมูลค่าของหลักทรัพย์ที่เราเนี่ยนำมาใช้ในการค้ำประกันนะครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระครับเราสามารถเลือกได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 10 ปีครับแต่ในกรณีนะครับที่เราเนี่ยเลือกที่จะไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับวงเงินในการอนุมัติสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทครับในส่วนของระยะเวลาในการผ่อนชำระเนี่ยเราสามารถเลือกได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 5 ปีครับก็จะต่างกันนะครับระหว่างใช้หลักทรัพย์กับไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับและที่สำคัญเลยนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้เราสามารถเลือกเป็นแพ็กเกจรูปแบบด้วยนะครับเป็นรูปแบบไหนเนี่ยที่เหมาะสมกับทางธุรกิจเราหรือว่าเหมาะสมกับการใช้จ่ายเรานะครับซึ่งรูปแบบเนี่ยจะประกอบเป็น 3 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกเลยนะครับทางธนาคารเนี่ยจะตั้งชื่อว่ารูปแบบผ่อนยาวครับโดยรูปแบบนี้ละครับเราจะได้วงเงินเนี่ย2วงเงินครับวงเงินแรกเนี่ยจะวงเงินผ่อนระยะยาวซึ่งการผ่อนของเราเนี่ยจะผ่อนได้นานสูงสุดอยู่ที่ 10 ปีครับวงเงินที่2นะครับจะเรียกว่าวงเงินกู้เบิกเกินบัญชีหรือว่า OD ครับซึ่งวงเงินนี้จะแล้วแต่ธนาคารนะครับว่าจะให้วงเงินเนี่ยมาอยู่ที่เท่าไหร่ครับแต่ทางเราเนี่ยจะได้รับในกรณีที่สมัครแพ็กเกจนี้นะครับ ในส่วนของแพ็กเกจนี้นะครับทางเราเนี่ยจำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ซึ่งหลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นสถานประกอบการเราครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าโรงงานหรือว่าที่อยู่อาศัยนะครับ รูปแบบที่2นะครับหรือว่าแพ็กเกจที่2นะครับจะมีชื่อว่ารูปแบบวงเงินเยอะครับซึ่งรูปแบบนี้นะครับทางเราเนี่ยจะได้2วงเงินเหมือนกับรูปแบบแรกเลยนะครับวงเงินแรกนะครับจะเป็นวงเงินกู้ระยะยาวครับที่ทางเราเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดอยู่ที่ 7 ปีครับวงเงินที่2นะครับจะเป็นวงเงินกู้เบิกฉุกเฉินหรือว่าเกินบัญชีหรือว่า OD นั่นเองครับซึ่งจะแล้วแต่การอนุมัติของธนาคารนะครับว่าจะให้วงเงินอยู่ที่เท่าไหร่ ในแพ็กเกจนี้หรือว่าในกรณีนี้นะครับทางเราเนี่ยก็ยังจำเป็นนะครับที่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับโดยหลักทรัพย์ที่ใช้ในการค้ำประกันเนี่ยอาจจะหลากหลายมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเป็นสถานประกอบการของเราเป็นที่พักอาศัยเป็นที่ดินเปล่าเป็นเงินฝากประจำหรือเป็นธนบัตรเนี่ยก็ได้นะครับก็คือหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยจะค่อนข้าง flexible หรือว่าผ่อนคลายยืดหยุ่นมากกว่าตัวแคมเปญแรกนั่นเองนะครับแต่ระยะเวลาการผ่อนเนี่ยก็จะลดลงมาจาก10 ปีเหลือ7 ปีนั่นเองครับ ตัวแพ็กเกจสุดท้ายนะครับตัวแพ็กเกจนี้จะมีชื่อว่ารูปแบบไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับก็ตามชื่อเลยนะครับตัวแพ็กเกจนี้นะครับหรือว่าแคมเปญนี้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันก็สามารถสมัครสินเชื่อได้นะครับในส่วนของวงเงินนะครับเราจะได้มาเป็นวงเงินเดียวนะครับก็คือวงเงินกู้ระยะยาวครับที่เราเนี่ยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุดอยู่ที่5 ปีครับและเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่1 ล้านบาทนะครับก็จะไม่เท่ากับตัววงเงินที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับ ในส่วนของช่องทางการสมัครนะครับของตัวสินเชื่อตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยจะมีอยู่แค่ช่องทางเดียวเลยนะครับก็คือทางเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่สาขาธนาคารเพื่อให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ยเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ให้กับทางเรานะครับ ครับก่อนที่เราจะไปการสมัครกันนะครับอยากจะแวะเตือนเพื่อนๆนิดนึงนะครับว่าในปัจจุบันเนี้ยแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับในเมื่อก่อนนะครับเราอาจจะคุ้นเคยกันว่าแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมักจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมีอยู่ทุกวงการเลยครับในวงการสินเชื่อเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะแอบอ้างครับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับแล้วก็หลอกคุยกับเรานะครับโดยเขานะครับจะมีการคุยกับเราเนี่ยผ่านทางแชทหรือว่าไลน์เท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกำลังคุยกับใครอยู่เนี่ยผ่านแชทหรือผ่านไลน์เท่านั้นเนี่ยให้เราเนี่ยตั้งข้อสนถ้าเกิดว่าทางเรานะครับกำลังติดต่อเจ้าหน้าที่คนไหนอยู่เนี่ยที่ติดต่อผ่านแชทหรือว่าไลน์เท่านั้นเนี่ยให้เราตั้งข้อสันนิษฐานไว้เลยนะครับว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นเนี่ยอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ครับโดยนะครับมิจฉาชีพเนี่ยมุกคลาสสิกเขาเลยนะครับด้วยความที่ว่าเขานะครับจัดการทุกอย่างเนี่ยผ่านทางไลน์ทางแชทนะครับไม่ว่าในเรื่องของการสอบถามการพูดคุยการยื่นเอกสารหรือว่าการอนุมัตินะครับมุกของเขาเลยนะครับเขาจะแจ้งเราผ่านแชทเนี่ยมาว่าเราเนี่ยได้รับอนุมัติสินเชื่อเรียบร้อยแล้วแต่เราเนี่ยกรอกเอกสารผิดทำให้เราเนี่ยจะต้องเสียค่าธรรมเนียมในการแก้ไขเอกสารยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยอ้างนะครับว่าสินเชื่อเราเนี่ยอนุมัติอยู่ที่ 50,000 บาทแต่ว่าเราเนี่ยมีการกรอกเอกสารผิดทำให้ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการแก้เอกสารอยู่ที่ 5,000 บาทแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะถ้าเกิดว่าเราจ่ายแล้วก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะโอนเงินก้อนทั้งหมดเนี่ยมาให้เราก็คือ 50,000 บวก 5,000 กลายเป็น 55,000 บาททำให้เราเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะในการเสียค่าธรรมเนียม ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปให้เขานะครับเราไม่ได้เงินคืนมาหรอกครับเพราะเขาเนี่ยคือมิจฉาชีพนั่นเองนะครับให้เรานะครับตั้งข้อสงสัยไว้เลยนะครับว่าเราเนี่ยมาขอสินเชื่อเราจะต้องได้เงินครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเสียเงินออกไปมันเริ่มไม่ใช่แล้วครับให้เพื่อนๆนะครับปักธงไว้เลยครับว่าโอนก่อนเท่ากับโกงครับ ครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับของผู้ที่สามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้ก็จะตามนี้เลยครับข้อแรกนะครับทางเราเนี่ยจะต้องเป็นนิติบุคคลนะครับข้อที่2นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในธุรกิจเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า1ปีนะครับถึงจะสามารถยื่นเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้ได้ครับข้อที่3นะครับทางเราเนี่ยจะต้องมีประวัติทางการเงินที่เข้าเกณฑ์ในการอนุมัติของทางสินเชื่อหรือว่าทางธนาคารนะครับ ในส่วนของเอกสารนะครับที่เราต้องเตรียมเพื่อใช้ในการเดินเรื่องขอสินเชื่อตัวนี้นะครับก็จะตามนี้เลยนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนครับตัวที่2นะครับจะเป็นหนังสือรับรองนะครับการจดทะเบียนนิติบุคคลครับตัวที่3นะครับจะเป็นเอกสารรายได้ของธุรกิจเราครับตัวที่4นะครับจะเป็นเอกสารนะครับกรรมสิทธิ์หลักประกันนะครับหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยที่เราจะใช้นำมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันครับตัวที่5นะครับจะเป็นเอกสารอื่นๆที่ธนาคารเนี่ยอาจจะเรียกเก็บนะครับ ครับโดยภาพรวมแล้วนะครับตัวสินเชื่อตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่หลายจุดเลยครับจุดแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของวงเงินอนุมัติที่ทางเรานะครับสามารถได้รับวงเงินอนุมัติสูงสุดเนี่ยอยู่ที่30ล้านบาทเลยนะครับก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของระยะเวลาในการผ่อนชำระเรานะครับสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานสูงสุดเนี่ยอยู่ที่10ปีเลยครับนานมากเลยนะครับ10ปีและจุดเด่นอย่างต่อมาเลยนะครับก็คือในเรื่องของรูปแบบครับซึ่งมีให้เราเลือกเนี่ยถึง3รูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการผ่อนยาวการวงเงินสูงหรือการไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับก็ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะครับให้เราเนี่ยสามารถเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับธุรกิจหรือว่าเหมาะสมกับการใช้จ่ายเราได้นะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าตัวสินเชื่อตัวนี้นะครับจะมีจุดพิจารณาอยู่จุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าทางเราเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนบริษัทหรือไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลครับจะไม่สามารถยื่นเรื่องสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้ได้นั่นเองนะครับก็จะเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งเลยนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับได้ลองสมัครตัวสินเชื่อตัวนี้แล้วครับได้หรือไม่ได้ยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ